สำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี Free Fire ราคาคุ้มๆถูกๆวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี บริการนะครับร้านเขาขาย ไอ ดี ราคาหลักร้อยเป็นต้นไปนะครับส่วนใครที่แบบว่าอยากจะขาย ไอ ดี นะครับทางเพจยังรับซื้อ ไอ ดี ด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับระวังการแอบอ้างด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนนะครับและจะไม่ใช้เฟซส่วนตัวในการทักไปนะครับเพจจริงคนติดตาม ห้าหมื่น กว่านะครับไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมลิงก์เพจใต้คลิปนี้ครับใครสนใจทักไปได้เลยสำหรับใครที่อยากดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดๆนะครับหรือว่าอยากจะเล่นกับอุ้มเมอร์นะครับสามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ เฟสบุ๊ค นะครับสตรีมกับทุกวันนะจ้าอย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกันเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปฝึกสเต็ปนักแข่ง อี พี ที่สามกันแล้วนะครับมาดูซิว่าจะสนุกหรือเปล่าโอเคครับผมไปลุยกันเลยเอาละครับเริ่มต้นตาแรกใน อี พี ที่สามครับตานี้ก็จะเป็นตาที่สามสิบเอ็ดครับลงมาก็ได้เวกเตอร์คู่ครับและรู้สึกว่าตานี้จะไม่มีใครโดดมาถึง peak เลยนะครับระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆครับฟาร์มเสร็จก็มาแลกของครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มี ice wall สักก้อนครับก็เลยจะมาแลกหา ice wall ครับเกมนี้เนี่ยผมเล่นเป็นเวกเตอร์คู่ครับจะเล่นเป็นสายชาร์จครับหลังจากที่ผมแลกของเสร็จครับก็มาเดินเกมที่เขตบีมาครับได้เจอศัตรูด้านหน้าครับแล้วเหมือนเขาจะเน็ตหลุดครับก็ปาดเข้าไปครับ knock down ไปได้หนึ่งครับและเพื่อนเขาอีกคนครับเหมือนจะลนครับกระโดดขึ้นรถไปมาครับผมกระโดดปาดไปอีกรอบครับ knock down ไปสองครับผมก็ถอยมาตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ารถจะระเบิดใส่ครับแล้วก็ปาระเบิดซ้ำไปเลยครับตรงนี้ได้มาทั้งหมดสอง kill ครับเวกเตอร์เราเอาเรื่องจัดครับระหว่างที่ผมเดินเกมหาคนครับก็มีศัตรูขี่รถมาชาร์จครับผมก็ปาดไปด้วย Uzi ครับแล้วเขาขี่รถมาครับแล้วก็ชนกำแพงครับแล้วผมก็ปาดไปอีกรอบครับ knock down ไปได้หนึ่งครับแล้วก็จูเข้าบ้านไม้ครับแต่เพื่อนเขาเดินออกมาครับผมก็ปาดไปครับแล้วก็ตั้ง ice wall ครับและยิงไม่โดนครับคนนี้ก็เน็ต ping ครับ knock down ไปสองครับแล้วเพื่อนเขาอยู่บ้านเขียวครับผมพยายามจะปาดครับแต่เขาเข้าบ้านไปก่อนครับแล้วเหมือนเขาจะถอยฮะเพื่อนเขาวิ่งขึ้นเนินถอยครับผมก็วิ่งตามไปครับแล้วก็ปาดไปไม่โดนครับแล้วฝั่งซ้ายมีอีกคนครับผมก็เลยปาดไปอีกครับ knock down ไปสามครับตรงนี้ครับที่เขาเหมือนจะเหลือคนเดียวครับผมก็พยายามวิ่งตามไปครับ วิ่งตามมาก็เจอครับก็ปาดไปด้วย Uzi ครับแต่กระสุน เอส เอ็ม จี ผมหมดครับก็เลยใช้เวกเตอร์กระบอกเดียวครับปาดเข้าไปครับตรงนี้ฮะแล้วก็ปาดไปอีกกระบอกครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าช็อตนี้เกือบไม่ได้ kill เนี่ยเพราะว่ากระสุนเหลือสิบห้านัดเองครับทุกคนครับฟาร์มหากระสุน เอส เอ็ม จี เสร็จครับผมก็มาเดินเกมต่อที่ peak ครับได้เจอศัตรูบ้าน L ครับผมก็ปาดไปด้วย Uzi ครับแล้วต้องการโคโน่มาก่อนครับเพราะเขายิงเจ็บมากครับและมีศัตรูอยู่ด้านบนครับผมก็ถอยตั้งหลักบ้าน L ครับแล้วก็มือลั่นไปทิ้งกระสุนแดงฮะและเมื่อศัตรูอีกคนครับเขาจะเล่นเป็นปืน cannon เนี่ยผมก็จูไปครับเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังฮะแล้วต้องบอกเลยว่าคนนี้ยิงแม่นมากครับผมจุกมาเหลี่ยมหลังบ้านครับแล้วเหมือนเขาจะรู้ครับเขาปาดมาครับโดนผมด้วยครับทุกคนดูฮะแม่นจัดครับถ้าเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมตายครับแล้วเพื่อนเขาครับวิ่งมาชาร์จครับผมก็จุกเข้าเหลี่ยมซ้ายครับแล้วก็ปาดเข้าไปครับตรงนี้ครับบอกเลยว่าเจ็บครับแต่เขายิงเจ็บกว่าครับผมก็ดันไปด้วย ice wall ครับแล้วก็ปาดไปอีกรอบครับแล้วก็เรียบร้อยครับ knock down ไปได้หนึ่งครับแล้วเพื่อนเขาเหมือนจะยิงกดกับด้านบนอยู่ครับตรงนี้ครับผมก็ปล่อยไปฮะแล้วก็ซ้ำตัวนี้ออกจากเกมไปเลยครับแล้วเหมือนเพื่อนเขาจะตายครับจากตัวด้านบนครับกลายเป็นกล่องเฉยเลยครับผมก็เก็บศพครับแล้วก็เปิดโดรนดูครับก็เห็นว่ามีศัตรูด้านบนครับผมก็เลยวิ่งชาร์จไปเลยครับตรงนี้ครับในที่สุดก็ดันมาถึงด้านบนครับและเขาปาระเบิดมาใส่ผมครับผมก็ดันเข้าไปครับตรงนี้ครับแล้วเขาเหมือนจะเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู ครับผมก็ปาดไปด้วยเวกเตอร์ครับบอกเลยว่าเจ็บจัดๆครับตั้ง ice wall มาก่อนนะผมก็จุงมาอีกรอบครับแล้วก็ฟันเขียวเข้าไปครับ knock down ไปหนึ่งครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเก็บ kill มาได้ครับระหว่างที่ผมเดินเกมครับก็เปิดโดรนหาคนครับแล้วก็เจอสามคนอยู่นอกหมอกครับผมก็ปาดไปด้วยยูซี่ครับตรงนี้ครับโดนหัวไปเน้นๆครับแต่ไม่น็อกดาวน์ครับก็รีแม็กครับแล้วก็ปาดไปอีกรอบครับแล้วก็วิ่งมาปาดครับแต่โดนศัตรูยิงสวนมาครับก็เลยทำให้ผมนั้นตายไปครับ rank Diamond สามบวกสิบสามแต้มครับส่วนตานี้ก็จบอันดับที่แปดครับได้มาทั้งหมดสิบ kill ครับตัดมาที่ตาสามสิบสองครับลงมาที่วงฟ้าครับลงมาก็ได้ เอ็ม สิบสี่ ครับไม่มีของแต่งฮะแล้วเหมือนจะมีศัตรูครับผมก็มองหาบนฟ้าครับก็ไม่มีครับเดินมาได้สักพักครับมาเก็บกระเป๋าสามครับก็เจอศัตรูจริงๆครับผมก็ปาดเข้าไปครับแล้วเขาเป็นลิงครับผมก็ปาดไปอีกรอบครับโดนหัวครับแล้วก็กางโคโน่มาก่อนครับแล้วก็ซ้ำพอเกมไปเลยครับตรงนี้ครับได้มาหนึ่ง kill ครับระหว่างที่ผมเดินฟาร์ม Barrett ที่วงฟ้าครับก็เจอศัตรูยิงมาครับเป็น วี ดี ครับทำให้ผมตายไปเลยครับ โอ้โหและเป็นเพื่อนเขาครับที่อยู่บ้านโดเรมอนครับยิงผมมาครับจบจัดเลยครับเกมนี้ฮะ rank Diamond สามลบยี่สิบห้าแต้มครับเกมนี้เนี่ยผมจบอันดับที่สิบห้าครับได้มาทั้งหมดหนึ่ง kill ครับตัดภาพมาต่อที่ตาสามสิบสามครับผมเลือกโดดที่สนามแข่งครับลงมาก็เหมือนจะมีศัตรูอยู่ด้านหลังครับระหว่างนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มหาปืนไปเรื่อยๆครับฟาร์มได้ปืนเอ็นกับซองยาวครับผมเดินมาก็เจอศัตรูครับผมก็เปิดเข้าไปครับโดนสามสิบ damage ครับไม่เจ็บครับผมก็ยืนรอวัดหัวครับศัตรูไม่โผล่ครับและมีศัตรูระยะไกลครับและเขาโผล่มาผมก็เลยเปิดไปครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วก็กลางโคโน่ยิงเปิดสวนไปครับตรงนั้นนะบอกเลยครับว่าผมต้องพันยาครับเพราะว่าเลือดเหลือน้อยมากครับก็พันยาไปครับแล้วเหมือนเขาจะมาชุบกันครับผมก็เลยวิ่งดันไปเลยครับเพื่อไม่ให้เขาชุบกันฮะ และก็รอเปิดครับและเขาวิ่งมาผมก็เลยเปิดไปอะและลืมดูกระสุนครับกระสุนผมไม่มีครับผมเลยวิ่งถอยมาครับแต่ไม่รอดครับโดน เอ็กแปด เปิดไปอะต้องยอมรับเลยครับว่าศัตรูเนี่ยเปิดหัวเก่งมากครับในรอบนี้ครับ rank Diamond สามลดยี่สิบเอ็ดคะแนนครับผมจบอันดับที่สิบห้าครับในตานี้ครับได้มาทั้งหมดศูนย์ kill ครับมาต่อที่ตาสามสิบสี่นะครับผมเลือกโดดที่ลงสีครับลงมาก็เจอคนครับผมก็หยิบปืนอาร์คปาดเข้าไปครับโดนหัวครับเรียบร้อยครับได้มาหนึ่ง kill ครับแล้วก็ยิงกดศัตรูด้านล่างครับผมต้องบอกเลยว่าผมพลาดมากครับดักศัตรูแล้วก็ยิงไม่โดนครับก็เลยทำให้คนนี้เนี่ยรอดตายไปได้ครับหลังจากที่ผมฟาร์มของเสร็จก็ไม่มีอะไรมากครับยิงตี้เศษครับเดินแยกครับก็เก็บไปแบบชิวๆครับเดินเกมมาที่เขตบีมาครับแล้วเหมือนจะมีคนยิงกันครับผมก็เปิดเข้าไปครับตรงนี้ฮะและไม่ down ครับและเหมือนจะมีอีกตี้หนึ่งมาแจมครับผมก็ปาดเข้าไปครับและจังหวะนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจวิ่งชาร์จไปเลยครับเดินมาก็เหมือนจะเห็นเพื่อนเขาครับตรงนี้ครับผมก็ scope เปิดไปครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วก็วิ่งดันไอ้ wall ไปเลยครับตรงนี้ครับ ถือ เอ็ม พี สี่สิบ ครับเพื่อชาร์จครับและซ้ำคนนี้ไปก่อนครับและด้านหน้าตรงเต็นท์ครับมีการ fight กันครับผมก็ว่าจะรอลาดครับและเขาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วผมก็ลาดไปได้หนึ่งตัวครับตรงนี้ฮะ แล้วก็วิ่งชาร์จไปเลยครับและโดนซองเปิดมาครับผมก็ปาดเข้าไปครับแต่ยังไม่โดนครับรีแม็กไว้ก่อนครับแล้วฝั่งซ้ายมาครับผมก็เลยสะบัดไปอีกหนึ่งทีครับแต่ไม่รอดครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมีสองคนครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยตายไปในตานี้ครับ rank Diamond สามลบหกแต้มครับเกมนี้เนี่ยผมจบอันดับที่สิบสามครับได้มาทั้งหมดหก kill ครับมาต่อที่ตาสามสิบห้าครับผมเลือกโดดที่วงฟ้าโรงงานครับผมลงมาเพื่อหา Barrett นั่นเองครับและเหมือนคนจะลงเยอะด้วยครับและตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มได้ Barrett คู่สองกระบอกครับเดินมาก็เจอคนแปลงร่างเป็นลิงครับผมก็วิ่งชาร์จไปเลยครับ วิ่งชาร์จด้วยซองโพครับเพราะเหลืออีกเม็ดเดียวเขาจะ down ครับแต่ยิงไม่โดนครับก็เลยเปลี่ยนเป็น Barrett ครับ knock down ไปได้หนึ่งครับและเพื่อนเขาครับยิงปืน cannon ใส่ผมด้านหลังครับผมก็วิ่งชาร์จไปอีกรอบหนึ่งครับปาดเข้าไปตรงนี้ครับและเหลือแค่เม็ดสุดท้ายครับยิงไม่โดนครับและก็โดนเป็นที่เรียบร้อยครับ knock down ไปได้สองครับผมก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับเพื่อเปิดตาล่านั่นเองครับหลังจากที่ฟาร์มของเสร็จก็ไม่มีอะไรมากครับเดินมาล่าคนต่อครับแล้วก็เปิด knock down ไปได้หนึ่งครับเดินมาครับมีคนชุบกันริมเขื่อนครับน่าจะเป็นคนเกิดใหม่ครับด้านหน้าครับผมก็เปิดไปด้วย snipe คู่ครับตรงนี้ครับว่าช่ำจัดๆครับแต่ยิงไม่โดนครับแต่ผมจำเสื้อแดงคนเมื่อกี้ได้ครับเป็นคนที่เราไปยิงเขาตรง peak ตรงห้องน้ำครับโดนหัวเมื่อกี้ครับผมก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นชาร์จไปเลยครับเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดใหม่ครับไม่น่าจะมีของครับและผมก็วิ่งขึ้นชาร์จไปครับตรงนี้ครับแต่เขามีวิกเตอร์ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเพราะว่าความประมาทของผมนั่นเองครับ rank Diamond สามลบห้าแต้มครับเกมนี้ผมจบอันดับที่สิบสองได้มาทั้งหมดสี่ kill ครับผมตัดมาต่อที่ตาสามสิบหกครับผมก็โดดวงฟ้าเหมือนเดิมครับที่อู่เรือครับเพื่อมาฟาร์มหา Barrett นั่นเองครับและตอนนี้ไม่เจอครับผมก็เลยฟาร์มไปเรื่อยๆครับหลังจากที่ผมฟาร์มได้ Barrett สองกระบอกครับก็มาเดินเกมต่อครับและมีคนยิงกันที่เขตมิมาสกิครับผมก็เปิดเข้าไปครับ knock down ไปได้หนึ่งครับและกำลังที่จะซ้ำครับก็ซ้ำไปทั้งหมดสามเมตรครับแต่รู้ไหมครับว่าเขาชุบกันทันครับชุบกันไวมากครับแล้วก็ตั้ง ice wall มาครับผมก็พยายามจ่อครับแต่กระสุนผมมันรีแม็กครับไม่รู้เป็นอะไรครับผมก็เปิดไปฮะก็เลยตัดสินใจวิ่งชาร์จไปเลยครับตรงนี้ครับเดินลงมาผมก็วิ่งชาร์จเข้าบ้านไม้ครับตรงนี้ครับก็เปิดไปฮะแล้วก็กลางโคโน่ครับ knock down ไปได้หนึ่งครับแล้วก็เปิดอีกคนครับแต่กระสุนรีแม็กครับก็ไม่โดนครับผมก็รีแม็กอยู่ครับ knock down ไปสองครับและอยู่ดีๆครับเพื่อนเขาโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับโอ้โหโคตรเนียนครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยตายไปในตานี้ครับ rank Diamond สามบวกห้าแต้มครับจบอันดับที่สิบได้มาทั้งหมดศูนย์ kill ครับเกมนี้ครับมาต่อที่ตาสามสิบเจ็ดครับผมเลือกโดดที่หอนาฬิกาครับและเหมือนจะมีคนลงด้านหลังผมครับเขาก็อยู่บนร่มครับแต่มีเสียงคนอยู่ฝั่งซ้ายผมครับและผมก็เห็นครับผมก็เลยเลือกเอาตัวใกล้ก่อนครับแล้วก็เปิดไปด้วยซองยาครับตรงนี้ครับสองเม็ดครับแต่ไม่ down ครับและเขาแปลงร่างเป็นลิงครับผมก็เลยตัดสินใจวิ่งชาร์จไปเลยครับเพราะว่าเปิดเจ็บมากครับผมก็ยิงไปครับแต่ศัตรูเนี่ยจุกเหลี่ยมครับว่าจะดักยิงผมครับผมก็เลยเปิดไปครับแล้วก็ได้ตาล่ามาครับตรงนี้ครับระหว่างนี้นะผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ผมฟาร์มของอยู่ครับมีศัตรูด้านหลังครับผมวิ่งไปครับแล้วหัวแตกเลยครับไม่ได้สังเกตครับโอ้โห เรียบร้อยไปเลยครับรอบนี้ครับจบไวมากครับ rank Diamond สามลดยี่สิบสองแต้มเกมนี้ผมจบอันดับที่สิบห้าได้มาทั้งหมดหนึ่ง kill ครับตัดภาพมาต่อที่ตาสามสิบแปดครับผมโดดวงฟ้าเหมือนเดิมครับเพื่อมาฝึก Barrett อีกแล้วครับและเหมือนจะมีคนมาลงกับเราด้วยครับและเขาลงถึงพื้นเลยครับผมก็มองหาครับเอ้ามันเข้าไปบ้านแล้วดีว่ะผมก็ไม่เห็นครับกระโดดน้องดองครับก็ไม่เข้าบ้านครับผมก็เปิดไปครับบอกเลยว่าเจ็บมากครับและเขาจู้เข้าบ้านเขียวครับและเขากระโดดออกมาฝั่งซ้ายครับผมก็เลยปาดไปครับตรงนี้ครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วก็ซ้ำเพื่อเอาตาล่าเลยครับเปิดตาล่ามาก็ถือว่าสวยเลยครับระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มหา Barrett ครับผมก็ได้ยินเสียงคนครับผมก็เลยเปิดไปตรงนี้ครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับถือว่าสวยครับหลังจากที่ฟาร์มได้ Barrett สองกระบอกนี่ครับผมก็เปิดไปครับเจอเพื่อนเก่าครับยิงสี่เม็ดคือไม่โดนเลยครับทุกคนครับและเหมือนเพื่อนเขาจะถอยไปครับผมก็วิ่งตามมาครับแล้วก็จนเจอเพื่อนเขาอยู่ตรงใต้สะพานครับแล้วเขาเปิดมาครับผมก็เปิดสวนไปครับตรงนี้ครับสองเม็ดแตกครับโอ้โหนึกว่าจะไม่โดนเลยนะครับ แล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปครับ แล้วเหมือนจะเหลือคนสุดท้ายครับในตี้ของเขาครับ หลังจากที่ผมฟาร์มของ full เลยครับ ก็มาเดินเกมที่โรงเก็บเครื่องบินครับ และเจอคนครับ ผมก็เปิดไปสองเมตรครับ down ไปเลยครับ แล้วผมก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับ จังหวะนี้เนี่ยผมก็วิ่งชาร์จไปเลยนะครับ แล้วเหมือนเพื่อนเขาจะมาชุบกันตรงตู้ครับ ผมก็เห็นครับ ผมก็รอเลงครับ แล้วเขาจะโผล่มายิงผมครับ ผมก็เปิดไปครับ เม็ดเดียวครับ knock down ไปเลยครับ ก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับคนนี้ฮะ โอ้โห จะมาชุบกันหล่อแม่สาวน้อย หลังจากที่ผมเก็บศพเสร็จครับ ก็มาเดินเกมต่อครับ และเจอศัตรูด้านหน้าครับ ผมก็เปิดไปครับ แต่เขายิงสวนมาเจ็บมากครับ ผมก็เลยต้องตั้ง ice wall กับกลางโคโน่ไว้ก่อนครับ แล้วก็พันยาก่อนครับ แต่เขาวิ่งชาร์จครับ ผมไม่มีทางเลือกครับ ก็เลยต้องวิ่งจุกไปก่อนครับ เสี่ยงทายไปเลยนะครับ รอบนี้ฮะแล้วเขาวิ่งตามหลังมาครับ ผมก็พยายามจุกอยู่ครับ แล้วก็ดักยิงไปฮะ แล้วเขาโผล่มาแล้วครับ ผมก็เปิดไปครับตรงนี้ครับ แล้วเหมือนว่าเขาจะถอยครับ ไม่รู้ว่าเขากลัวอะไรนะ เลือดผมก็ไม่มีครับ หลังจากที่ผมพันยาเสร็จครับ ก็จูกมาเล่นตรงแท่นลอยครับ และมีคนชุบกันครับ ผมก็เปิดไปครับตรงนี้ครับสองเมตร knock down ไปหนึ่งครับ แล้วผมกำลังจะซ้ำครับ แล้วก็ซ้ำไปครับออกจากเกมไปได้ครับ และมีศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ผมก็เปิดไปครับสองเมตร knock down ไปสองเลยครับ และเพื่อนเขาเหมือนจะมาชุบกันครับ ผมก็เล็งรอครับ รอที่เขาโผล่ครับ และเขาก็โผล่ครับ ผมเปิดไปโดนเม็ดหนึ่งครับ ผมต้องซ้ำเพื่อนเขาออกไปก่อนครับ ไม่งั้นเขาจะชุบกันได้สำเร็จครับ ผมก็ซ้ำไปตรงนี้ครับสามเม็ดครับกว่าจะตายครับ แล้วก็ซ้ำไปได้เป็นที่เรียบร้อยครับ และมีศัตรูหลายทิศหลายทางครับ ผมว่าจะถอยครับ แต่ไม่รอดครับ เจอ เอ เค เปิดมาครับจากฝั่งตรงข้ามครับ เรียบร้อยเลยครับเกมนี้ครับ rank Diamond สามลบหนึ่งแต้มครับ จบอันดับที่ สิบเอ็ด ได้มาทั้งหมด เจ็ด kill ครับ ตานี้ครับ มาต่อที่ตา สามสิบเก้า ครับ ผมเลือกโดดที่ peak ครับ ลงมาก็เหมือนจะมีอีกตี้หนึ่งครับ โอ้โห แล้วเหมือนเขาจะลงฝั่งบ้านโรงพยาบาลครับ ผมลงมาก็ได้ ยู เอ็ม พี ครับ ระหว่างที่ผมกำลังเดินฟาร์มครับ มีคนยิงกันครับ และอีกคนนึงครับเขาเปิดผมครับ ผมก็ยิงสวนไปครับ knock down ไปได้หนึ่งครับ ฝั่งบ้านโรงพยาบาลยิงกันอยู่ครับตรงนี้ครับ ผมก็ซ้ำคนนี้เพื่อเปิดตาล่ากันก่อนครับ และในตาล่าครับมีกอซ่าครับ ผมก็เลยเล่นกอซ่าไปเลยครับเกมนี้ครับ และเหมือนฝั่งบ้านโรงพยาบาลครับ มีคนอยู่บนบ้านโรงพยาบาลครับ ผมก็เลยเปิดไปครับตรงนี้ แล้วเหมือนเขาไม่มีของครับ ก็ซ้ำจากเกมไปเลยครับ ได้มาสอง kill ครับ หลังจากที่ฟาร์มของเสร็จครับ ก็เดินเกมมาที่โพชิโนครับ มีคนชุบกันครับ ผมก็เปิดไปครับตรงนี้ ตายเลยครับผม เดินมาได้สักพักครับ มีคนเข้าบ้านเขียวครับ ผมก็ยิงกดไปครับ โดนหัวครับ แล้วผมก็วิ่งชาร์จไปเลยครับ และศัตรูครับเหมือนจะถอยเลยครับ ผมก็วิ่งตามไปครับ ผมก็ถือ Uzi ครับวิ่งไปครับ แล้วก็ปาดโดนหัวไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ น่าจะมาคนเดียวครับ ผมก็ซ้ำจากเกมไปเลยครับ ระหว่างที่ผมกำลังเดินเกมหาคนครับ ก็มีคนยิงกันที่ peak ครับ ผมก็วิ่งมาครับ และโดนเปิดมาครับ จากหน้าหลังเลยครับ และผมจำเป็นต้องการโคโน่พันยาไว้ก่อนครับ พันยาเสร็จครับ ผมก็วิ่งดันเลยครับตรงนี้ครับ แล้วก็ยัดระเบิดใส่เขาครับ และเหมือนคนนี้จะตึงเลยนะครับผม น่าจะเป็นสายเก็บแต้มครับ ผมก็ปาไปครับ และโดนไปเจ็บๆเลยครับตรงนั้นเนี่ย และบอกเลยว่าศัตรูเจ็บจัดครับ และเขาวิ่งถอยไปครับ ผมมีระเบิดเยอะครับ ผมก็ปาไปเรื่อยๆครับ โดยสเต็ประเบิดสูตรของผมครับปาเข้าไปตรงนี้ครับร้อยสามสิบครับ บอกเลยว่าเจ็บมากครับ แล้วก็ปาไปอีกลูกหนึ่งครับ ยังไม่โดนครับลูกนี้ครับ และศัตรูวิ่งมาครับ ผมก็ปาดไปครับ knock down ไปได้หนึ่งครับ และผมก็ซ้ำเขาจากเกมไปเลยครับ ผมกำลังวิ่งหาของครับ แต่ได้ยินเสียงคนมาเก็บของครับ น่าจะเป็นคนเมื่อกี้ครับ และใช่จริง ๆ ด้วยครับตรงนี้ครับ ผมก็ปาดไปครับ และยิงไม่โดนครับ โคตรฮาเลยครับ ผมก็ปาดไปอีกรอบครับ แล้วก็ปืนยูซี่ไปครับโอ้โหพลาดจัดเลยอะทำไมผมต้องมาเจอคนแบบดีวะแล้วเขาจุกเก่งด้วยนะ แล้วเขาอยู่ด้านนี้ครับใช้กระทะฟันผมครับแต่ฟันไม่ได้ครับผมมีปืนนะผมก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับหลังจากที่ฟาร์มของเสร็จครับผมก็มารอคนเมื่อกี้ครับมาเก็บของครับแต่เป็นเพื่อนเขามาแทนครับผมก็เปิดไปสองเมตรครับบอกเลยว่าเขาเจ็บมากครับแต่ผมกำลังจะยิงครับไปติดไอ้ wall เฉยนะไอ้ wall มันแบบบังผมทุกทางอ่ะทุกคนผมก็ปาดไปอีกทีครับแล้วเขาตั้งไอ้ wall มาผมก็ตั้งไอ้ wall สวนไปครับแล้วก็รีแม็กอยู่ครับแล้วโดนเขาเปิดมาตรงนี้ครับบอกเลยว่าเจ็บจัดใจครับผมก็สะบัดสายมาครับเปิดไปครับแล้วเขาก็ยิงผมตายเลยครับทุกคนเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วก็โดนซ้ำศพไปครับโอ้โหพลาดไปเลยครับเกมนี้ครับ rank Diamond สามบวกหกสิบเอ็ดแต้มครับเกมนี้ผมจบอันดับที่เจ็ดได้มาทั้งหมดเจ็ด kill ครับมาต่อที่ตาสี่สิบครับผมโดดที่เกาะแก้วครับแล้วเหมือนจะมีคนลงครับผมก็วิ่งหาปืนครับแล้วก็ได้ปืนครับและกำลังจะยิงกดครับแต่ไม่ทันแล้วครับศัตรูเขาลงถึงพื้นเลยครับระหว่างที่ผมวิ่งฟาร์มครับได้ยินเสียงคนอยู่บนบ้านครับผมก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นชาร์จไปเลยครับตรงนี้ครับแล้วเขาอยู่อีกห้องหนึ่งครับผมก็รอปาดครับแล้วก็ปาดเข้าไปครับตรงนี้ครับแต่ศัตรูยิงมาเจ็บมากครับผมจำเป็นต้องการโคโน่แล้วก็ยิงสวนไปครับแล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับแล้วก็ได้ตาล่าเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ของฟูมากนะตัวนี้นะหลังจากที่ผมฟาร์มของฟูเลยครับก็มาเดินเกมครับด้วยการโหนสลิงครับโหนมาครับเจอกับดักระเบิดครับแล้วผมก็ยืนพันยาครับแล้วเขามายิงผมครับผมตายเลยครับทุกคนนะ ไม่คิดว่ามันจะมีคนมาดักสลิงอะโอ้โหจบไปเลยครับ rank Diamond สามลบสิบหกแต้มครับเกมนี้ผมจบอันดับที่สิบสองได้มาทั้งหมดหนึ่ง kill ครับผมสำหรับซีรีส์ฝึกสเต็ปนักแข่งหนึ่งร้อยตา อี พี สามก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย